สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นายก็จะมารีวิวเล่นเกม line play Ep.1 นั่นเอง ขอผ่อนเสียงนิดหน่อยนะคะ โอเค วันนี้นายจะพาไปทำอะไรดีก่อนละกันนะคะ ไปเที่ยวที่คาเฟ่ดีกว่า เผื่อเขามีงานหาคู่ โอ้ หน้าตาอย่างเรานี่นะ ที่จริงนะ ตาก็ไม่ เปิดเผยตาให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ไม่อยากจะบอกเลยค่ะ ต้องปิดไว้อะ นี่ค่ะ แบบมันเป็นตาธรรมชาติที่สุดเลย ที่จริงตาเนยก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกคะ คือเขารับสันให้แล้ว แล้วก็ตาก็ดีนะ แต่นานๆไปไม่ได้เล่นเป็น1 ปีนะคะ ก็เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ ตาหายค่ะ ปากก็หายนั่นเอง ก็เลยปิดไว้ทั้งสองอย่างเลยใส่ไว้ก่อน ไม่สวยนะ โอเค ไปเที่ยวที่ ไปดูโพสต์ที่เขาโพสอะไรกันนักกันหนาเนี่ย มีอะไรใหม่หรือเปล่า อยากแต่งนิยาย งานแต่งเลยของเขาเนี่ย ดูตัวเขาสิ สวยจังเลย ท่องมนต์ไรนี่ โอ้โห อันนี้ก็แบบ เยอะมากค่ะ ชีส โอ้โห โอเค เห็นเขาชีสเห็นเขาเชื่ออะไรเราก็ไปกับเขาบ้างนะคะใน คาเฟ่ไรโก้ไปเลย โอเคนะคะ คุยกับเพื่อนดีกว่า คนไหนดี คนนี้น่ารักอ่ะ เฮ้ย สวยจังเลย เราจะบอกเขาว่าเขาน่ารักหรือเปล่า คือไม่บอกดีกว่า โอ้โห ว่าจะบอกก็ไม่ได้บอกเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวว่าคนเยอะจนเกินไปนะ ไม่ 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 โอ้โห จะไปคาเฟ่ไม่ได้เลย โอเค เราจะทำยังไงดี ไปเยี่ยมบ้านรอ จนกว่าคาเฟ่จะไม่เต็ม โอเคนะคะ น่ะ โห จะไปนี่จะไปนั่นทำเป็นมานะ โอเค คนน่ารักมาหรือยัง เอ้ย อยู่นี่นี่เอง น่ารักที่สุดเลยอะ เดี๋ยว โอ๊ย จะกดไม่ได้เนี่ย อ๋อ ลูกม้าลินนะคะ เดี๋ยวเราลอง ดีค่ะ ไปก่อนละกัน ชื่ออะไรเหรอคะ ไม่รู้นะว่าเขาจะหยิง กับเราหรือเปล่า โอเคนะ คุณน่ารักจังเลยค่ะ เอางี้ไหม แต่ก็ชมที่หน้าตาในการ์ตูนนะ อ๋อ เนอะ นะคะ สงสัยจะได้เพื่อนใหม่มาแล้ว I love you ใส่นิส โอเค เพิ่มเพื่อนไว้คุยในแชทดีกว่า เฮ้ย มีประกวดอ่ะ เออ แน่นอนเลยนะคะ คาเฟ่ที่2121ไปสิคะ โอเค 2121 ชุดก็เยอะอยู่นะ แต่เสียงหนึ่งแบบ หน้าตาละสิ มีปัญหามาก ดูสิ แต่ละคนนี่สวยสุดค่ะ ขอโทษนะคะ เสียงข้อความ เกรมเข้าค่ะ แป๊บหนึ่ง โอเค โอ้ย กมกคนไหนเราเขียนไปก่อน ก็จุดมาดูโอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ยโหดอจุดอะไรไม่รู้อ่ะกมก คนไหนคะ เอาพูดมาหน่อยเดี๋ยวเราไม่ได้ทีนะ อ้อเห็นแล้ว นี่นะกมก ทำไมชุดแบบดีเราจะได้อะไรกระตอบแทนหรือเปล่าเนี่ยอ๋อ คงจะไม่นะคะ <laughs> แบบถ้าใครจะเป็นกรรมการจริงๆนะมันจะต้องดีกว่านี้แน่นอนคือแบบ เดี๋ยวเราดูที่ใจก่อนนะ โอ้ย เดี๋ยวปกติ ชุดแรกอะไรคะเราพิมพ์ไปเลย ชุดอะไรคะอ้าว เป็นไร เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรอให้เขาก่อน ไม่รู้นะว่าจะมีหรือเปล่าบางชุดเราก็ไม่มีนะเผื่อเราไม่ได้หาซื้อมาเนาะ จะบอกก็ไม่บอกนะกรรมการ แล้วคุณจะเดินไปไหนเนี่ย โอเครอตอนนี้รอกรรมการบอกว่าชุดอะไรนะคะ ชุดปาร์ตี้เหรอ จริงเหรอเนี่ยชุดปาร์ตี้เหรอเราจะมีหรือเปล่าชุดปาร์ตี้เป็นยังไงอะ ชุดอะไรก็ได้เนาะที่มันเป็นสวยๆอย่างนี้เหรอ ประมาณนั้นเนาะไม่มีชื่อชุด โอเคชุดปาร์ตี้งี้ไหม รู้สึกว่า โอ๊ย เปล่านี้หรือเปล่า เฮ้ยไม่อยากเปิดตาให้เขาดูอ่ะเฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปตรงนี้ ก็ดูไปดูมาตัวเองก็สวยอยู่นะเนี่ย <laughs> ชมตัวเองเหลือเกินเคชุดนี้แหละค่ะ มันก็เหมือนปาร์ตี้ใช่ไหมทุกคน เออคงใช่นะ <laughs> คงใช่อ่ะ โอเค ไปกันเลย 2121จำได้ปานะประมาณนี้ <laughs> โอเค โอเคค่ะ ชุดปาร์ตี้เหรอคะเนี่ย โอ้ยอันนี้ชุดแต่งงานไม่ใช่เหรอ <laughs> อืม โห โอ้โหโอ้ แบบมานิส โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยยายอะไรเนี่ยยายกีตาร์นะคะอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมทำแบบนี้นิสัยไม่ดีเลยค่ะ แบบแซงคิวอ่ะ โอ้โห หรือว่าเขามาก่อนก็ไม่รู้นะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าทำบุญทำทานแล้วกันเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้คิดว่าจะพูดแรงขนาดนี้นะคะ ดูค่ะแซงคิวไปเรื่อยอย่าให้ดิฉันได้แซงนะคะ ฉันอยู่หน้าสุดนะจะบอกให้ โอ้ยกรรมการ โอ้โห กรรมการนะคะเนี่ย ก็พอได้ใช้ได้ นี่ก็ใช่กรรมการใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ตองดุกดิก ดุก ดิกโอเค นี่จะเริ่มหรือยังอ่ะเผื่อคนอื่นเขาไม่มาทำไงดี แป๊บนึงนะคะ โอ้ยนานจังเลยค่ะกกเริ่มยังเอาพิมพ์ไปเลยนะกมก เริ่ม ยัง คะ พูดดีๆหน่อยนะเดี๋ยวกรรมกรไม่เริ่มผ่านนะ ถ้าใครที่ชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe หน่อยด้วยนะคะ โอเค มาต่อกันมี4คนแล้วเนี่ย จะเอาอะไรดีคะ อะไรเกี่ยวอะไรด้วยอะ เราตอนนี้เราจะเริ่มมาไม่มีใครมาแล้วอะเริ่มยังคะ กลับมากับคนนี้ โอ้โห แบบ ฮึดสู้มากเลย โอ้แข่งกันแข่งกัน อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยเรานี่ดีสุดนะ เรายืน <laughs> ชมตัวเองค่ะ เป็นธรรมดาของเรื่องเนยอ่ำใช่ รอนานแล้วนะเนี่ย เริ่มเริ่มเริ่มอย่าให้โกรธนะคะ ถ้าโกรธนี่จะแบบสุดฮิตมากเลย โอเค งั้นเราไม่ประกวดแล้วค่ะ ถ้ามันนานขนาดนี้ ตอนนี้ใจของเนยนะคะ ก็อยู่ที่ 1,858 เพื่อน 500 กว่าคนนั่นเอง ใครสามารถมาเป็นเพื่อนกับเนยได้นะคะ ตามนี้เลย นะ ตามนี้ โอเค เอาวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย